อุ้ย
นะใครมา
เล่นน้ำเหรอ
เปลี่ยนเวรกันเลย
ไม่เล่นน้ำไม่อาบน้ำเลยไม่เล่น
โอ้ย
ไม่ลึกลึกลึก
น้ำไม่เล่นน้ำไม่เล่นน้ำไหม
แม่เรียกแม่แม่จ๋าเล่น
ไม่เล่น
แม่จ๋า
น้ำ
ค่ะ
มามา
น้ำ
มามา
ต้องมา เล่นน้ำ นั่งดีกว่า
ดูเขาจะไปไลฟ์สดนะดูไป
เอาขึ้นไปไลฟ์สดใหม่เร็วๆขึ้นไปไลฟ์สดให้แม่ดูทำยังไงคะ
ไปเลยไปขึ้นไปไลฟ์สดนะ
มีความสุขเนาะ
เขาทำยังไงนะดูเน้นดู
ถึงได้ฉุดดู
เออจะไลฟ์สดเลยเอาทำไงจ๊ะ
ไลฟ์สดเลยแม่ ทำยังไงลูกสวัสดีจ้าก่อน
ทำไงจ๊ะ
ดีจ้าเล่นน้ำค่ะบอกไป
ค่ะ เล่นน้ำกันค่ะ
มามา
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 แม่โดดไหมโดดตายโดดไหม
วันนี้เพชรทำงานนะคะ พลอยเจ็บขาพลอยโดนน้ำแล้วแสบขา
ไม่กระโดด โอ้โหเจ็บเลยเหรอ
ก็เลยเล่นไม่
มาเจ็บขาแม่มา
พลอยเจ็บขา ไปเลยค่ะเปลี่ยนเวรค่ะ
โอ้ยไงบอกมดมาเล่นน้ำแล้ว
เฮ้ยเล่นน้ำได้เลยอย่างนอนสั่น
ทำขาลูก
มีหอดแอกถ่ายอ่ะเนอะยืนขึ้นไป
กอคอกอคอแล้ว
โอ้ย ไม่ไหวหรอกไอ้นั่นอยู่ไหนอ่ะที่แม่ซื้อมาให้อ่ะอยู่ไหน
อยู่ใน
ไม่กอคอเลยแม่จะจำ
แมน
เออ
ขี่ไหม
เห็นอันอยู่ใน
ขี่ไหม แม่ขี่ไหม แม่
ห้อง
มึงบอกแกเนี่ย
เออมันเป็นแผล
แม่ขี่ไหม
ค่ะ
แม่ขี่ไหม
ไม่ขี่ค่ะให้น้องพลอยขี่เลย
แม่ขี่ไหม
โอ้ยเดี๋ยวแม่เปียกเดี๋ยวแม่เปียก
ขี่ไหม
อุ้ยแม่เป็นไข้แม่ลงน้ำไม่ได้แม่เป็นไข้
นั่งนั่งนั่ง
แม่เป็นไข้เลือดออก
นั่น
เนี่ยนั่งนั่ง
ใช่คือแต่สุดว่ายน้ำบ่
สีนี้มีสีชมพูอีกสีหนึ่งเหมือนกัน
นั่งดีกว่า
นั่งเลย
เตรียมชุดไปเล่นทะเลเลยเราอ่ะ
ยินที่ดินเรา
หนูจะได้เล่นไหมนะขาหนู เร็วๆนะหนูมันเร็วมากนะฝั่งโน้นอ่ะ
มันนี่มาก
มันเร็วมาก
มานี่ค่ะดูดูมานี่ค่ะดูดู
เบบี้ชัดชัด ชัด
Baby shark mommy shark ดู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  baby shark ดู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  baby shark ดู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  baby shark ดู
เบบี้ชัด
โอ้โหโอ้โห
โอ้ทุกคนมีเปลี่ยนเวรแต่เรามีไม่มีเวรเลยเราอยู่เฉยๆเลย
แพ้ด้วยแพ้ด้วยแพ้ด้วย
แกด้วยเอานั่งนั่งนั่งด้วยกันสองคน พอแล้วมั้งเนี่ยแม่ได้ยินเล่นตั้งนานแล้วเนี่ย
แสงมันสวย
นิ้วโป้เป็นอะไรเหรอลูกอ๋อนิ้ว
ฮะ
ๆแสงมันสวยๆนั่นแหละ
โป้ ระวังนะลูกจระเข้นะลูกจระเข้นะฝั่งโน้นอ่ะอย่าไปใกล้นะ
จระเข้
จระเข้นะ
พัดทิพย์
จระเข้นะ
ที่กลางกลาง
โอ้โหน้ำมะนาวเยอะจังเลย
เอาจังเลย
มีเพื่อนกินเลย
สองคนนั้นกินน้ำมะนาวนะ
ตาเย่มีเพื่อนกินเลย
มามามาอาบน้ำเช็ดตัวได้แล้ว
อยากกินน้ำมะตูมจังเลย
อาบน้ำเช็ดตัวได้แล้ว
อุ้ยลงมาลูกลงมา
ไม่
โอ้ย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 ดูไปตัวขาตก ขาตกเลย
น้ำเป็นได้ไหม
นี่มันตัวอย่างนี่
ลูกมีแค่น้ำไหม
บัวมันผิดไปเล่นน้ำ
ลูกเบ็ดในน้ำ No no no
แม่หลับ
อ่า
แม่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยแม่แจ๊ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
อ่า ตรงไหนลูก
เนี่ย
ไหนไหน
โอ้ตรงเนี้ย
อ๋อ ตรงเนี้ย
แม่โดดไหมแม่โดด
มา เป่าให้แล้วค่ะ
ไปเนี่ยอยู่ผู้หนึ่งเรียนด้วยกัน
ตรงเนี้ย
ย่านไม่จีน
ไปอีกไปอีกไปไลฟ์สดอีกเร็ว
ไปไลฟ์สดขึ้นไปไลฟ์สด
ไปแล้วส่งขึ้นไป
สวัสดีค่ะสวัสดี
ไปบอกสวัสดี
สนุก
ค่ะทำอะไร
ค่ะ
มาก
อยู่ค่ะ
มาเล่น
เลย
บี
น้ำกันนะ
ค่ะ
ไปเล่นน้ำเร็วค่
คะ
สนุกมาก
ไปเดิ
ะ
เลยค่
นเข้าไปอีกเดินเข้าไป
ไปใกล้ๆค่ะไป
ะ
อีก
ใกล้ๆมา มานี่มานี่มานี่
ไม่ไม่ไม่สนุกมากเลยค่ะ
เอาว่าสวัสดีค่ะก่อน
อยากกินค่ะ
เอานั่งลงสวัสดีค่ะเล่นน้ำนะคะ
เล่นน้ำค่ะ
เออ
ทำอะไรอยู่คะ
ทำอะไรอยู่คะ
กินข้าวยังคะ
กินข้าวแรงคะ
อย่าลืมคิดถึงน้องเพชรน้องพลอยนะคะ
แต่กินน้ำพริกไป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 ไกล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 เลยไกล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 
เอานี้บังไว้ก่อนเอานี้บังไว้ก่อน
เขาจะไปด้วยเขาจะไปตาม
ย่านแล้วนี่
หัวซัก
เนี่ยนะ
เออเนี่ยนะอ๋อ ไหนไหน
ไม่ถ้ามันใส่ชูชีพ
มืองีบ
โอ๊ยโอ๊ย
ต่อให้มันไหลไปตรงนู้นมันก็ไม่จม
Baby shark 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 baby shark
ความที่ตั้งแบบ นี้
baby shark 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 shark
คอยกัน
แม่ดูสิแม่ baby shark baby shark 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 shark
โอ้ยแม่เปียก หมดแล้ว
baby shark
อาบน้ำอาบน้ำ
มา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 
ไปอาบน้ำกับลุงพจน์ก่อน
โน่นโน่นโน่นหันหน้า
มามามาหันหน้าไปทางโน้นดิ
หันไป
อ๋อเดี๋ยวเมื่อกี้หนูแอคท่ายังไงนะให้ลุงถ่ายรูปเอาทำให้แม่ดูหน่อยเร็ว
ยายดู baby shark baby ทำอย่างนี้ไง
เออเมื่อกี้หนูทำยังไง
อ๋อทำ
พูดแล้วพูดแล้ว
แบบ
ทำอย่างนี้ด้วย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  น่ารักทำให้คุณยายดูสิ
เอาเดี๋ยว อาร์ตเล่นเกมยังไง
ทำให้คุณยายดูสิ
บอกแม่เลยเออทำอย่างนี้เลยเหรอเออทำอย่างนี้เลยเหรอ
น่ารัก action หน่อย เล่นน้ำไม่ได้ขาเปียก
หรอ
action ให้คุณยายดูก่อน
โอ้เจ็บเจ็บไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ตบนะไม่ตบไม่ตบไม่ตบ
โอ้
ไม่ตบเท่ากับ
ตบ ว้าย ว้าย
ไปอาบน้ำอาบน้ำ
ไม่อาบน้ำไม่อาบน้ำ
ไม่ได้แล้วถ้างั้นตาน้อยมาเว้ยลุงไม่ช่วยแล้วตาน้อยมาแล้ว
เอาขึ้นเร็วขึ้นเร็วเดี๋ยวแม่
ไป
ลากเลย
ดิโก้
Let's go
เด็กเด็กนะ
เอามานี่ลุงพาเดินลุงพาเดินลัดสระมา
go go อ่ะเต้นให้ดูหน่อยเต้นให้ดูหน่อยตึ๊กตึ๊งตึ๊งตึ๊กตึ๊กตึ๊ง
อุ้ยเปียกไหมนี่ ว้าย เดินแบบเนาะ โอเคไหม
อยู่นี่นะยายเล่นน้ำก่อนนะ
นี่เป็นสองคนหลังเดิน
เดี๋ยวมาระวังลื่นนะลูกระวังลื่นไม่เดินไม่เดินกับลุงวิทย์
จะนอนน้ำไหม
ไม่เอายายหนาว ยายหนาวลูกยายหนาว
จะนอนน้ำไหม
ไม่เอากลัวจระเข้ค่ะจระเข้ตัวใหญ่เลย จระเข้ตัวใหญ่มากแม่ ไม่เอานะลุงวิทย์ เอาไปแม่พาเดินไปแม่พาเดิน แม่พาเดินระวังลื่นนะลูกนะ จับดีๆนะแม่นะ จับดีๆนะ
มีบีมาเข้าอีหยังกับมาถิ่มด้วยตา
พอแล้วอ่ะกระโดดลงมาค่ะ
คอลิ
ฮะ
กระโดดลงมาตรงนี้ค่ะ
ก่อนคอลิน
โอเค
แม่หนูเป็นตะวันน้องเพชรด้วยไป
มานี่ไงนี่ไงเรามารอพลอยตรงนี้เรามารอพลอยตรงนี้ เอารอพลอยตรงนี้นี่ไงนี่ไงนี่ไงเดี๋ยวพลอยเดินมา
เชียร์ เอาไป
มาแล้วมาแล้วมาแล้วพลอยมาแล้วแม่เพราะว่ามันตรงนั้นน่ะกลัวน่ากลัวจระเข้ก็มีจระเข้ด้วยน่ากลัวมากเลย
ไปเลย
ไปเลยไปเลย
ไปด้วย
นั่น
เดินเองไหม ทำไม
ไปเดินเอง
อ๋อพอเดินเองนะคะ เอาลุงจับนะ เอาเดินฝั่งมาฝั่งนี้เอาฝั่งนี้
มันจะลื่นมันจะลื่น
ลงไปค่ะ
เอาตอนนี้แอคท่าเสร็จกล้อง
ไม่เดินไม่ได้
เอาทำอย่างนี้
อยู่ตรงนั้นค่ะน่ากลัวมากไปค่ะไปค่ะ
เออทำเหมือนลุงเอาฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วย
ถอยค่ะ ถอยค่ะ
เอา bye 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 อย่างนี้ เออ
นั่น เห็นยัง
เอาส่งจูบด้วย เอาหมุนหมุนหนึ่งรอบหมุนหนึ่งรอบ
อยากร้อย
พอแล้วมาเดินใหม่
เรื่องไหนนะ เรื่องไหน
เอามาเดินฝั่งนี้เดินมาฝั่งนี้
แต่หน้าบ้านเดินไม่ได้นะลื่นถ้าเปียก
เอออันนี้มันเป็นกระเบื้องมันหยาบอยู่
อันนี้หยาบอยู่ได้อยู่
เอาเดินฝั่งนี้มันถึงไม่เปียกมันถึงไม่เสร็จเท้านะคะ
ไปเดินฝั่งนู้นไปเดินฝั่งนู้น
อ่ะหมุนค่ะหม
เอาหุมุน
น หมุนอ่ะหมุน
เอาหมุนใส่กล้องหมุนใส่กล้องเอาหมุนใส่กล้อง
อ่ะหมุนใส่กล้องก่อน
เอาแอคท่าใส่กล้องแอคท่าใส่กล้องแอคท่าใส่
หมุนหมุนสองสาวสองสาวใส่กล้องหน่อย
เอาหายด้วยอุ้มมวย
กล้อง ทำไมเหรอ
ใส่ด้วย
แผลเลือด
โอแผลเลือด จึ้งลุงเป่าให้ละ
เอาไปโดนน้ำไม่กลัว
น้ำดีกว่า
ไปไม่ได้ลงน้ำไม่ได้
เอาอันนี้ของลุงวิทย์นะนี่เครื่องนี้นี่ไม่หรือว่าของเรา
บ่อของเจ้าของข่อยเอาไปแล้ว
อ๋อโอเค กี่กิโลจ๊ะ
อย่าเข้าไปนะลูกมันลื่นมันลื่นถ้าเปียกอะมา ให้แม่โอ้ไปหับแม่มาเล่นไปหับแม่มาเล่น
นาเย็นน้ำแมว
โอ้โห
น้องเพชรดูไหม
เจ้ารอมาอาบน้ำไม่ได้นี่
ไปไปพี่พลอยอยู่โน่นพี่พลอยอยู่โน่น
ก็ไปดูบีถ่ายข้าวลูก
อย่าด้วยเราน้องเพชรด้วย
เอาผ้าขนหนูอ่ะเซฟซับเหรอลุงวิทย์ผ้าขนหนูเข้าไปในแอร์มันหนาว
เดี๋ยวแป๊บนึง
ค่ะ แป๊บเดียวเหรอ
เดี๋ยวแป๊บนึง
อย่าที่อ่ะ จะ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 
เอาลอยลอยลอยอ่ะไม่ใช้ขานะยายจะสอนหนูนะ
ยืนตรงนี้นะคะ หนูยืนตรงนี้นะคะหนาวไหม
อ่ะ อ่ะขาตีน้ำขาตีน้ำเลย
เดี๋ยว เอาตรงนี้
อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ อ่ะเอามือด้วยมือด้วยเอามือว่ายน้ำด้วยมือว่ายน้ำมือตีด้วยมือตีด้วยขาตีด้วย
เอาเรียกยายแตนมา
โอเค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 โอ้ยเปียกละคอย
เอาเรียกยายแตนมาเปลี่ยนชุด
เอาตีทั้งสองเลย
ยายแตนขา
จ๋า
เปลี่ยนชุดค่ะ
หนูไม่เล่นแล้วเหรอ
ไม่ค่ะ หนูหนาวค่ะ
จะเข้าไปข้างใน
หนูแสบแผลค่ะ
น้องเพชรจ้า
น้องเพชรเล่นไหม
มาเย็นหน่อยก็ไม่เข้า
พอแล้วเนาะ
มัน
เอาไม่พอได้ไง
พอแล้ว
โอเคพอแล้วสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะเดี๋ยวจบไลฟ์แค่นี้ก่อนนะคะ
แย่กับบอลน้องเพชรเล่นน้ำด้วย
เดี๋ยว อ๋อเล่นอีกเหรอ ตึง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 
น้องเพชรเล่นน้ำด้วย น้องเพชรเล่นน้ำ
มาเดี๋ยวแม่จ๋าแม่จะพาไปกินขนมใช่ไหม
ใช่ค่ะไอศครีม
ไอศครีมแม่เอ้ยแม่บอกว่าจะพาไปกินไอศครีมงั้นหนูขึ้นนะ
ขึ้นเลย
โอเคโอเคโอเค ฟังยายนะ
อยากไปไอ้
เอาอะไรอีกอ่ะ
น้องเพชรบาดเล่นน้ำ
เอา อ่ะให้สุดยอดไปเลยอ่ะ เล่นให้สุดๆไปเลยนะอย่าหยุดนะเอาร้อยปากกี้เดือดอ่ะร้อยอ่ะร้อยปากกี้เดือดเอาตีขาขึ้นตี <laughs> อ่ะไปปากกี้เดือดอ่ะไปยันไปยันไปยันไป โอ้ยแม่ดูนี่แม่ อ่ะค่อยๆค่อยๆร้อยปากกี้เดือดอ่ะ เล่นน้ำไหน
เล่นกับ
เล่นจับไป เล่นจับนะ โอเคไปขึ้นไป ไป ขึ้นไหม ขึ้นไหม ไปยายจะเอาจับดีๆจับดีๆนะ ยายพาไปแล้วนะ
กลับไป
ลง
ถ่ายหัวด้วยถ่ายหัว
ใครมาพ่อมา
พ่อเล่นน้ำไหม
พ่อเล่นน้ำไหมพ่อ
อยากเดี๋ยวแตนเปลี่ยนชุด
พ่อเล่นน้ำไหม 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 พ่อเล่นน้ำกับหนูไหม พ่อมาแล้ว อิ่มอีกแล้วเหรอ อิ่มเยอะลอยลอย ลอยดิน
แล้วหัว
ยะหัว
แล้วหัว
อ๋อจะหัวเอาปลาฉลามเอาปลาขี้เดิด เอาลอย ลอย เอาลอยลอยเอาลอยลอยโอ้เปียกเมื่อเราคอย
อ้าวคุณเล่นทำไม ทำไม เด็กอาบน้ำ อาจารย์
จ๋า
ใส่ชุดเจ๊แจงใส่ชุด
อ๋อเปลี่ยนชุดได้แล้วเหรอลูก มายอมไปอ่ะ
เราไม่อยากรับหรอก
ยายแตนหนูหนาวแล้ว ใส่เสื้อผ้าให้หนูหน่อย หนูจะซักแล้ว
เล่นว่ามันยังเลยสิเห็นพอเลยสิเล่นให้พอเบิ่ง
ที่ได้คนฟ้องนี่พี่
จะอะไรอะ
ได้
ไว้ห้องแต่งตัวอย่าง
หัวตาม
โอ้ยของผู้ใดนี่มาซาซ่ายายังอยู่เนี่ย
แต่วิ่งไปไม่ได้นะบอกพ่อมาเล่นน้ำพ่อจ๋า
พ่อจ๋า
เล่นน้ำกับหนูไหมจ๊ะ
น้ำดูกับไป
ลอยปลากี่เดิดไหม
จะไปที่หยุดไหม
ได้พร้อมแล้ว ลอยปลากี่เดิด ปล่อยเลยปล่อยเลยเออเรื่องไงมันลอยได้ นั่นปล่อยเลย นั่นไง นั่นไง นั่นไงเก่งเก่ง นั่นไงนั่นไง น่ะอย่างนั้นแหละลูกนั่นแหละนั่นแหละเก่งมาก
แบบนี้ไม่หนาว
ตีค่อยๆอย่าตีแรงถ้าตีแรงน้ำมันจะเข้าปากเข้าใจไหมตีค่อยๆลูกนั่นนั่นนั่นค่อยๆยันยัน มือเอาลอยเลยลอยเลยเอามือขึ้นอย่างนี้ลอยเลยเห็นไหมนั่น ลอยเลย ไหนไหนไหน คาบลงน้ำ คาบลงน้ำ ไม่ได้นะ เยอะมาก เฮ้ย ไปแล้วเหรอเป็ดบ๊ายบาย
หมดคือของไว้เนี่ย หมดตัวนี้กู
ไปเดินเดินเดินเอาเดินมาฝั่งนี้เดินเดิน เป็ดมา เป็ดกลับมา โอเค อึ๊บ โว้ยนั่นไงไปแล้วที่นี่หมดสิทธิ์แล้วไปอยู่กับจระเข้แล้วไม่มา ไม่มาแล้ว อุ้ยอุ้ย ฮึบ
เย้
ขึ้นไปขึ้นไปเลยฮึบเอา เอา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 ไปไหนไปไหนเอา ไปเลยไปสุดๆไปเลยเอา
ต้องเอา ดกคำตรงกลาง
ไป จับตรงนี้ โอเค
อืม
กลัวไหมกลัวไหมกลัวไหม
ไปแล้วก็มีกลัว ไปแล้วก็
ปิดเลยโอ้ยยายหิวข้าวแล้ว ยายหิวข้าวแล้วลูก พอกันเถอะ ยายหิวข้าว
ไม่อยากไปเลย
ยายหิวข้าวจริงๆอย่าเพิ่ง
อย่าไป
น้องเพชรฟังยายก่อนเขาได้ไหม
ไม่อยากไป
เดี๋ยวเอาเป็ดขึ้นเอานี้ขึ้นก่อน ไปเดินรอบนึง เดินรอบนะ เดินดีๆนะ ยายกลัวยายตกนะเดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่เอา
ไป รอบนึง
เอาไปแบ่งปัน
ไปจบเดิมหรอ
ตกลงไปจระเข้คาบกึ๊บเลยนะ
กับพี่แกนจับ
โอ้โห โอ้โห ลุงวิทย์โอ้ ลุงมด โอ้กินน้ำมะนาวไม่เสร็จหรอ ไปไปไปเรื่อย ไปเรื่อยๆเลย ไปให้จบสระนะลงไม่ได้จระเข้ มันลึกนะ มันลึกมากเลยนะ
ไอ้มันฟังบนนี้
อยู่ไหนน้องอ่ะ
มันได้มีเปลี่ยนจุดอยู่
อ๋อ
ระวังเด้อแม่
จะอาบน้ำเลยแล้ว
แม่ระวังเด้อเดินดี
นั่งดังเด้อน้ำสุกก็
<laughs> ก็สิสอนแม่แต่เจ้าเออ ที่แกสอนเนาะ
สอนข่อยตลอดละ
เดินดีๆระวังตกเด้อ
ป้าป้าป้า ดาดาดาชี จ้า
หนาวไหมเพชร
หนาวจ้ะ
หนาวจ้า
หนาวจ้ะ ปิดตู้ให้แม่ด้วยแมงเข้าเลยเยอะเลย
บ้าดาดาดา ดา
อยู่นี่นะกาบกาบกับปลาอยู่นี่นะ อยู่นี่นะ
น้ำยาตัวนี้ดีไหม
หนูจะเข้าบ้านแล้ว ดูซิบอกก่อน หนูจบแล้วค่ะ
หนูจบแล้วค่ะ
วันนี้หนูเรียนแค่นี้ค่ะ
หนูนั่งเที่ยวอ๋อเขาปงไปไหนเนี่ย
อ้าว
นุ่น
นู่นนู่นนู่นแมงเข้าหาแม่หมดแล้วเนี่ย แม่ต้องปิดประตูนะแม่แมงเข้าหาแม่เลย โอเค
แม่ปิดหน่อย
เออแม่ปิดหน่อย
แม่ปิดเข้าลงมา
เออแม่ปิดเข้ายุงมาแม่ ยุงเข้าแม่
เข้ายุงมา
อุ้ยแม่ปิดก่อนนะยุงเข้ายุง
เข้ายุง จ้า ยุงเข้ายุงเข้าแม่ ยุงเข้าอ่ะ <laughs> อุ้ยอุ้ย
ยุง
ยุงเข้าหนูไปอาบน้ำก่อนค่ะ ไปแล้ว อาบน้ำก่อนค่ะ
ชอบเกมไหม
แป๊บหนึ่งนะคะ
อ่านชอบเกม
เดี๋ยวยายปิดไลฟ์ก่อน ป้าดดาว322ดวงคนดู 2,000 ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ วันนี้แค่เริ่มต้นนะคะ ถ้าเขาอยู่กับน้ำก็ต้องฝึกให้เขาอยู่กับน้ำนะคะ ถ้าเขาอยู่กับรถก็ให้เขาฝึกอยู่กับรถนะคะ แต่ว่าเราต้องระวังเราต้องอยู่กับเขาตลอดเวลา ให้ฉลามอยู่ตรงนั้นนะระวังจระเข้นะอย่ามาตรงนี้นะตรงนี้จระเข้ตัวใหญ่น่ากลัว มันจะกัดแขนขาดเลยขาขาดด้วยหนู นั่นแหละกลัวไหม
ไม่กลัว
โอ้ เสียข่อยเลยเจ้าไม่กลัวค่อยสักอย่าง สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
น้ำชู
มาโชว์
มา
หมา